วันนี้มานำเสนอการสร้างบอนไซเกาะหินแบบธรรมชาติครับ โดยไม่ต้องใช้ลวดหรือเทปพันบอนไซในการพันหนาๆยึดรากไว้กับหินเพื่อให้เขาเกาะกันนะ เริ่มจากเพื่อนๆต้องหาต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีรากแบนๆแบบนี้มาก่อนเลยนะครับเพื่อนๆครับ ลองหาดูนะครับ ถ้ามีก็จะเจริญเติบโตบนหินแบนๆหรือดินแห้งแล้งแบบนี้นะครับ ตัดแต่งให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ยึดเขาไว้หลวมๆด้วยลวดดัดบอนไซแบบนี้ครับ ยึดไว้หลวมๆก็พอครับ ทาด้วยยาทาแผลบอนไซหนาๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับนำไปรดด้วยน้ำยาเร่งรากนะครับรดชุ่มๆเลย แล้วนำไปถมดินไว้นะครับ เพื่อนๆอาจจะหาอะไรร่มๆนะครับในการบังแดดเขาไว้ช่วงหนึ่งให้เขาติดเจริญเติบโตแล้วรากเขาจะเลื้อยผ่านก้อนหินก้อนนี้ครับ แล้วค่อยขุดมาทำเป็นบอนไซเกาะหินนั่นเองครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆแบบบ้านๆที่สุดเลยนะครับนำมาเสนอการเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปใช้สำหรับคนขี้เกียจนะ ผมลองดูแล้วนะครับ อันนี้ก็คือรากผายมากๆเลยนะครับ เทคนิคนี้นะครับเพื่อนๆลองดูครับ